นำเสนอนาฏยศัพท์และภาษาท่า จัดทำโดยเด็กชายกันตภณ สงรักษ์ เลขที่1 ชั้นม.2/4 เสนอคุณครูเบญจภา ภักดี ท่าเรียก เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่งตั้งวงด้านหน้า แล้วกดข้อมือลง เดินมือเข้าหาตัวเล็กน้อย เอียงตรงข้ามกับมือที่เรียก ท่าดีใจ เป็นการใช้มือซ้ายกรีดจีบหักข้อมือให้ปลายนิ้วชี้และหัวแม่มือหันเข้าหาใบหน้าให้อยู่ตรงกับปาก ท่าอาย เป็นการใช้ฝ่ามือแตะข้างแก้มใกล้ขากรรไกร ก้าวเท้าข้างที่มือแตะแก้มไขว้ไปอีกด้านตรงข้าม ท่าร้องไห้ เป็นการใช้มือซ้ายแตะที่หน้าผาก มือขวาจีบหงายที่ชายพกตัวพับมือขวาเท้าสะเอวก้มหน้าเล็กน้อย พร้อมสะดุ้งตัวขึ้นเหมือนกำลังสะอื้น แล้วจึงใช้นิ้วซ้ายแตะที่นัยน์ตาทั้งสองข้างเหมือนกำลังเช็ดน้ำตา ท่าปฏิเสธ เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่งตั้งวงหน้า สั่นปลายนิ้วไปมาช้าๆ ท่าไป เป็นการทำมือจีบหงายระดับไหล่แล้วหมุนข้อมือเป็นจีบคว่ำลง หักข้อมือปล่อยจีบออกเป็นวง เอียงศีรษะตรงข้ามกับมือที่ทำ ท่าโกรธ เป็นการใช้ฝ่ามือข้างใดข้างหนึ่งถูที่ก้านคอใต้ใบหูไปมาแล้วกระชากลง ท่าแนะนำตัว เป็นการทำมือซ้ายตั้งวงหน้าแล้วพลิกข้อมือเปลี่ยนเป็นจีบหันเข้าหาตัวระหว่างอกมือขวาเท้าสะเอว ท่าเสียใจ เป็นการประสานลำแขนส่วนล่าง ใช้ฝ่ามือทั้งสองวางทาบระดับหน้าท้องใกล้ๆกระดูกเชิงกราน ท่ารัก เป็นการทำมือทั้งสองตั้งวงไขว้กันระดับอกแล้วหมุนข้อมือทาบลงที่ฐานไหล่